วันนี้ pia nuch อยู่ที่ Murphy Stack นะคะ ดูนะคะ ก้อนหินค่ะ เป็นลักษณะเหมือนงู งูอะไรเนี่ย งูจงอางบ้านเราเลยค่ะ แปลกพิสดารค่ะ เดี๋ยวเราไปอยู่ใต้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะ
ก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้
ดูลุงเปียค่ะ เพื่อนๆ ดูรูปนี้นะคะ เขาเรียกว่า Murphy Stack ค่ะ ดูหินนะคะ เหมือนรูปงูเห่าบ้านเราเลยค่ะ แล้วนี่เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ สวยงามค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแปลกขนาดไหน เดี๋ยวมาดูอันใหญ่นี่ค่ะ ตัวใหญ่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ดูด้านหน้านะคะ อันนี้ดูสิ เป็นชะง่อนผาออกมา เหมือนเลยค่ะ เหมือนงู เหมือนงูจงอางบ้านเราเลยค่ะ กำลังแผ่แม่เบี้ยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ ลุงเปียกำลังถ่ายอยู่ค่ะ พามาให้ชมของแปลกๆค่ะ เส้นทางค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปที่อื่น นี่เป็นในถ้ำนี้ค่ะ สองหินระหว่างสองหินสองอันค่ะ โอ้เย็นมากเลยค่ะ ดูนะคะ เย็นเลยค่ะ เป็นนี่ค่ะ ลมผ่านนี่ค่ะ เย็นค่ะ ต้องปัดแมงวันไปด้วยค่ะ โอ้เย็นเชียบเลย